ร้องเพลงขวัญบินให้ฟังหน่อยเร็ว
พิธี เธอชมมันก็ขาดผู้ชายใจไม่ได้จะเอา ก็เริ่มฝันจะเที่ยวไม่นาน งานนี้มา ยอมให้เลยหมดตัวอย่าไม่กลัวที่ เธอ เกอ
ต่อเร็วต่อ
เธออดจา แต่ที่เราทำไม่ทำเหมือนเลย
นิ่งนิ่งนิ่ง
ฉัน เดินที่ที่จะ ขี้เหงา ได้เจอรองเท้าแล้วใส่หามันไม่ไหว อยากกดมือถือ บอกแม่มาเจอสะพาย แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ด้วยกว่านี้ผิดที่ฉันได้เยอะไม่งามงานที่ควานของฉันเป็นลมไม่อาจฟันไม้งามให้ลงมาเป็นของฉัน แค่ดวงใจที่ขึ้นแสนิมคิดจะฝืนของได้แค่ฝัน ไม่มีทางได้ฝันเอาขวานของฉันไม่ พ้น คนที่รู้มากำเธอแต่ความเสียใจประจำมันก็อ่านเท ฝันอย่าเที่ยงไม่นานกว่า มือดึง ขอโทษเธอศรัทธาอย่ามีทำให้เธอต้องกลัว ที่รู้จะเลี้ยงลูก แล้วไฟ คนได้เจอที่จะขี้เหงา ได้เจอหนึ่งสาวแล้วไม่สั่นอ่ะมันไม่ไหว จะกดมือถือบอกแม่ว่าเจอสะพาย แต่ว่าทำไมทำไมไม่มาให้ด้วยกว่านี้
บ๊ายบายแล้ว
ผิดที่ฉันได้ยังไม่งามงานที่ขวานของฉันบินลง